โรงเรียนวัดประชาวงศาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลกรูด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 307 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน โดยมีนางสาวจันทวดีเหล่าเกื้อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังคงเป็นปัญหาสำคัญของประเทศและทั่วโลก ซึ่งนับวันได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศจำนวนมาก และเกิดความเสื่อมโทรมลงอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดประชาวงศารามได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 1 สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ นางสาวจันทวดีเหล่าเกื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชาวงศาราม ได้สร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรทุกคน ให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ทั้งสิ่งแวดล้อมภายใน และสิ่งแวดล้อมภายนอกโรงเรียน อีกทั้งยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดประชาวงศาราม ได้กำหนดให้สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องรับรู้ร่วมกัน โดยกำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของอาคารเรียน อาคารประกอบ ข้อมูลการใช้ไฟฟ้า และเปรียบเทียบกันในรอบ 3 เดือน และจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศผ่านระบบออนไลน์ e-budget อีกทั้งได้มีการอนุมัติงบประมาณสนับสนุนโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่โครงการพัฒนาบริบทสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้จำนวน 119,835 บาท และโครงการบริหารจัดการขยะจำนวน 10,000 บาท ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อเป็นแบบอย่างแก่หน่วยงานอื่น ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ผ่านเพจโรงเรียนวัดประชาวงศาราม และผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน มาตรฐานที่ 2 ผู้บริหารครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อม โดยได้นำสู่การจัดการเรียนการสอน มีการบูรณาการในรายวิชาต่างๆ อีกทั้งโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตาม การปฏิบัติงานด้านสิ่งแวดล้อม มีการส่งเสริมให้บุคลากรครูเข้ารับการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจในด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา มาตรฐานที่ 3 หลักสูตรบูรณาการสิ่งแวดล้อม บุคลากรทุกคนได้วิเคราะห์หลักสูตรบูรณาการ คณะกรรมการบริหารหลักสูตรได้ประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำผลพร้อมข้อเสนอแนะมากำหนดแนวทางในการพัฒนาต่อไป มาตรฐานที่ 4 การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม ตามบริบทท้องถิ่นของตำบลกรูด ได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 5 กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา โดยเชื่อมโยงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระ ใช้กระบวนการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร มาตรฐานที่ 6 สื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการใช้สื่อนวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มาตรฐานที่ 7 การบริหารจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนวัดประชาวงศาราม เป็นโรงเรียนที่มีความสะอาด บรรยากาศร่มรื่น และมีความปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนและชุมชน มีโครงการพัฒนาบริบทสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ โดยมีว่าที่ร้อยตรีจักรพงษ์คงอิน เป็นหัวหน้ารับผิดชอบร่วมกับคณะครู มีกิจกรรมอย่างหลากหลาย เช่น ธนาคารใบไม้ การคัดแยกขยะ การประกวดเขตพื้นที่สะอาดประจำเดือน เป็นต้น มาตรฐานที่ 8 การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมศึกษา มีการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดประชาวงศาราม มีโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมปรากฏในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และได้จัดทำปฏิทินการดำเนินงานที่ชัดเจน ครูทุกคนมีส่วนร่วม เครือข่ายผู้ปกครองแต่ละชั้น ร่วมรับผิดชอบกับนักเรียน มีการสรุปรายงานผลเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมหรือโครงการ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้อง และสาธารณชนรับทราบโดยทั่วกัน ด้านที่ 4 ด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายสิ่งแวดล้อม มาตรฐานที่ 9 การมีส่วนร่วมของบุคลากร ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียน มีส่วนร่วมของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยโรงเรียนมีการจัดตั้งชมรมรักสิ่งแวดล้อม โดยครูทุกคนมีส่วนร่วม มีการปฏิบัติกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น การคัดแยกขยะ การช่วยเก็บขยะบริเวณโรงเรียน และวัดประชาวงศาราม มีการสรุปรายงานกิจกรรมประจำเดือน พร้อมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ทางสื่อ ช่องทางประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน มาตรฐานที่ 10 ภาคีเครือข่ายในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ได้สร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม และมีการขยายเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนวัดประชาวงศาราม ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพุนพิน 2 ตาปี ได้ร่วมลงนามความร่วมมือกับโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานี เขาวัวควาย จัดทำข้อตกลงในการร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 5 ด้านผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน มาตรฐานที่ 11 ความรู้ ในการจัดการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนเน้นกิจกรรมกลุ่ม การระดมความคิดได้มีการบันทึก อภิปราย วิเคราะห์ ตรวจสอบ และสรุปความรู้ เกี่ยวกับประโยชน์ของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อม และการรับมือกับภัยพิบัติ และนำเสนอด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการรวมกลุ่มระดมความคิดด้านปัญหาสิ่งแวดล้อม มีการนำเสนอปัญหาที่ประชุม พร้อมสรุป มีการบันทึกปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำวัน มีการติดตามข่าวสาร สภาพ และปัญหาสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยวิธีการแจ้งข่าวเสียงตามสาย การประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง การสื่อสารผ่านกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง สำรวจรวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น โดยเฉพาะในตำบลกรูด เพื่อเป็นข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชน เข้าใจสาเหตุของปัญหาท้องถิ่น และร่วมกันวางแนวทางในการแก้ปัญหาตามบริบทและวัยของนักเรียน ได้คัดแยกขยะในครัวเรือน การนำหลัก 3R มาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 12 เจตคติ ร่วมกิจกรรมในการคิดอย่างมีเหตุผล ในการรับรู้ปัญหาของท้องถิ่น และร่วมกันวางแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆได้ มีการสร้างความร่วมมือ สร้างเครือข่าย และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากร ได้แก่การร่วมรักษา ขุดลอกคลองกรูด การร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากรูด มาตรฐานที่ 13 ทักษะ นักเรียนร้อยละ 95 ปฏิบัติตนตามวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนักเรียนร้อยละ 92 ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างและต่อเนื่อง ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยซึ่งกระทำด้วยตนเองไม่ต้องชี้แนะและตักเตือน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดุจดาวสารวงศ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชานาทองวิเศษนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดประชาวงศารามค่ะ โรงเรียนของพวกเราสะอาดร่มรื่นและน่าอยู่ พวกเราจึงต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อโรงเรียนของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย